อันนี้เป็นร้านขายถั่วที่ขายแต่ถั่วลิสงคั่วนะคะ ถั่วลิสงภาษาฮินดีเรียกมุงฟลี บ้านเราก็น่าจะเป็น ถั่วต้มเขาไม่คั่วกันใช้ต้มเอาแต่อันนี้เขาจะคั่วนะคะ ใส่กระทะ ไอ้กองข้างๆนี้เป็นถั่วดิบนะคะ ซึ่งถั่วคั่วแบบนี้ มันจะมีน้ำหนักเบา เบามากเลยเขาขายกิโลละ140 รูปีค่ะ นี่เป็นเตาแบบ ใช้ดินเหนียวปั้นเอาเองนะคะเอาดินเหนียวมาก่อเป็นเตาขึ้นมา เจาะช่องด้านบน กับด้านข้าง ภาษาฮินดีเขาเรียกชุลห้าค่ะ เวลาจะใช้ก็ ใส่ถ่านหรือใส่ฟืนก็ได้ ด้านบนก็เป็นเหมือน เอาหม้อหรือกระทะตั้งสามารถทำกับข้าวได้ ดูง่ายเนาะ ร้านขายชาบางร้านเขาก็ทำเตาแบบนี้กันเองค่ะไม่ได้ใช้เตาแก๊ส แม่หญิงถามเขาว่าเขาทำเองหรือเปล่าเขาบอกเขาทำเองเตาตัวเนี้ย ถั่วคั่วแบบนี้จะนิยมกินกันมากในหน้าหนาวนะคะ หน้าอื่นๆก็มีขายแต่ว่าหน้าหนาวอ่ะก็จะขายดีเป็นพิเศษ อารมณ์ประมาณอากาศเย็นๆได้กินถั่วคั่วร้อนๆอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นตาชั่งแบบโบราณนะคะ แบบ ไม่มีไฟฟ้า ว่างั้น นะคะเด็กน้อยเขากำลังชั่งถั่วให้ ด้านหนึ่งเป็น ใส่ของนะคะอีกด้านหนึ่งจะเป็นลูกเหล็ก ลูกเหล็กที่เป็นตัวชั่งเนี่ยก็จะมีหลายขนาดนะคะตั้งแต่25กรัม แล้วก็50กรัม1ขีด250กรัมครึ่งโล1กิโล2กิโลไปจนถึง5กิโล เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับกันดีกว่าเนาะ